ริงเนี่ย
ขนยาไปช่วยรักษาผู้ป่วยโควิด
ที่หัวข่าว
-19
เออ
ขนยาเสพติดเนี่ยแหละ
ใช่ปะล่ะ อ่านไม่ ครบไงอ่านไม่
Goa was investigated for violating import drug regulation.
ครบ ใช่เห็นไหมโควิด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
drugs
เออ วัคซีนหรือเปล่า
อืม
วัคซีนที่เขาเอาไว้ ปิดกล่องปิดอะไรเงี้ย
นั่นมันแซมบัก
แล็กซีน
เออ
อ๋อ <laughs> เออโถนี่
แซมบักหน้ามึงไงเฮียมึงโดนแม็กต่อย
<laughs> ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
แซมบักก็คือแซมกับบักกี้อะแหละ
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อ
กัปตันอเมริกา Winter Soldier ไง
ประกาศยกเลิก
เออมึง
ชื่อเรื่องนั้นอะ
การฉายแล้วนะครับ
ไม่รู้จัก Falcon and the Winter Fantasy เหรอวะชื่ออะไรนะ
<laughs> Winter Soldier ปืน taser แม่งเหมือนปืนฉีดน้ำเลย
อ้าว
อ้าวก็มึงแต่งตัวเป็นปืนฉีดน้ำ
เออ
ไอ้คามเลิฟมันได้ตัวเพนกวินในซาดมันซื้อ
ไอ้เหี้ยคุณคามเลิฟใช้ hack อีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าหนูได้ฆ่าหนูได้หนูก็จอก
รู้ได้ไง
หนูจะตายแล้วหนูจะตายไปไหนแล้ววะ
ก็มันวิ่งมาอย่างงี้มันวิ่งมาแบบ
เฮ้ยเฮียใครยิงกู
แสดงว่าอ้าวเนี่ยมันวิ่งตัดหน้ากูอีกแล้ว
อะไรวะ
โอ้ข้างบนเยอะมากข้างบนเยอะมากกูบอกเลย
หนูหนึ่งหนึ่งหนูหนึ่งหนึ่งโอเคมีคนยิงป้อมเจ้
ข้างบนเยอะมากข้างบนเยอะมาก
ไม่เยอะหรอก เออ
โอ้มีคนมาชุบกูด้วยโอ้โห What the hell man ล่วงไปเฮีย
ไม่มีหรอก ครับ
ไหนวะข้างบนเยอะมาก
โอ้โหมัน ไปไกลแล้วเพื่อนข้างบนเขาว่าข้างบนเยอะมากเลย
อ๋อ
มันเยอะไปนานแล้ว
มันเยอะจนเจ็ดไปแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเหรอ
เรา
แต่ตั้งนานไม่รู้สึกแค่
ไม่มีใครขึ้นข้างบนได้เหรอมีใครบินอ๋อมีฟาร่ายิงฮันโซให้หน่อยเรา
พูดถึงอะไร
ผล
พี่แน็กเล่นคอนเทนต์วันนี้ฟาร่าเดินดิน
เขาเรียกว่า challenge
เฮ้ย
กูต้องพระราชยินกูก็ช่วยพวกมึง
เฮ้ยฮิวหน่อยครับอันนี้ก็ตัว
แต่ที่
อุ้ยเฮ้ยโดนดูดได้ไงวะ
หนูเข้าหนูเข้า
ได้ดิ
หนูกระจอกหนูกระจอกหนูตายเออ
โอ้ยจอกจริง อาจจะไม่รู้จังหวะเข้าทำ
เนี่ยเล่นแม่ง
อันโจอยู่ข้างบนขวา
เล่นดีเปลี่ยนออกเล่นกระจอกเปลี่ยนเข้า
อันโตอยู่ข้างบน
ตายแล้ว
ตายแล้วเนี่ย
ตัวข้างบนมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่มีแล้ว
ตายแล้ว ฆ่าได้ปะล่ะตัวอะไรอ่ะ
ได้สิครับ
เฮ้ยหนู
ตาเรียครึ่งหลอด
ละลายถังขี้เลยนะเว้ย
ใช่
ตาเรียครึ่งหลอดพี่
อะไรถังขี้
สวย
หนูอยู่หลังบ้านนะ
เดี๋ยวผู้ชมอีกสักหนึ่งครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นบอททั้งหลายนะครับ
<laughs>
หรือคุณผู้ชมคุณวุฒิของเรา
ใคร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 
เหี้ยไอ้เหี้ยบินติดกำแพงน้ำแข็งเพื่อนเลย
ไอ้เหี้ยใครแม่งวางกันไปแล้วแข่งไปสัส
<laughs> เฮ้ยใครเอาอาก้นอ่ะ
โอ้เหี้ยหนูอีกแล้วน่ารำคาญ
แอชมันจะปล่อยบ๊อบเปล่า
ไอ้หนูตัวนี้มันมาแบบโดดเดี่ยวมากเลยอะ
อุ๊ย
ข้างบนสองโดยประมาณ
แม็กคีแม็กคีแม็กคี
เหี้ยมานี่
ยังไงจ้าที่รัก
วินี่ฮีล
ตันแบบเหี้ยอะไรเนี่ย
วินี่ฟังฮีลโอเค
มีตรงไหนอะ
ไกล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  เอ้ยเดี๋ยวลูก
เฮ้ย
มันปล่อยลูกพลับปล่อยลูกพลับ
เฮ้ยพี่อ๋อผมโดนระเบิดมันผมขยับตัวไม่ได้
กลับได้ไหมเมอ
จะหมุนได้ไหมกูจะอ้วกไอ้เหี้ย
มึง
<laughs>
<laughs>
เขาเป็นสายหมุนไง
ไม่มันกับต้มกู ต้มกู
เออยัดหน้ามันเออไอ้หนูอะไอ้หนูอยู่ไหน
หนูเนี่ยขวาขวา
ไม่คีจะเอาอ่ะไม่คีจะเอากูอ่ะ
หนูกระจอกหนูกระจอก
โอ้ย
ยิงไม่โดดสักนัดเลยคุณผู้ชม
ฉันไล่ไม่ทัน
โอ้เฮียกูจะอ้วกไอ้
เนี่ยมันหมุน เออมันหมุนไปหมุนมา
ไอ้เหี้ย
เฮียไม่ใช่สเวตซิกทีน
มึงเป็นไอ้นี่เหรอ
โอ้ย เป็นอะไร
หมอปลาหมอปลา
ใครอยากได้ Play of the Game สวย
หมอปลา
เฮ้ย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 
เออใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ฉันละสิ
อย่ายื่นข้อเสนอแบบนี้
เออ
แจกกันแบบนี้ไม่ได้เชื่อกูว่า
ๆใจตามกูมานี่ตามกูมา
เออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังวิ่งตาม
เรียกมีเรียกด้วย
กำลังวิ่งตาม
มีเรียกด้วยอย่างนั้นเหรอ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไอ้ชุบ
ขึ้น
แม็กกี้
ไว้อุ้ย
เร็ว
อยู่นี่
ไอ้เหี้ยแบงค์ดูเยอะกับแอร์เฟียตาย
แม็กกี้อยู่โอ้โหแม็กคู
แอร์เฟียเรียบร้อย
โอ้ตายหมดเลยไอ้เฮียเฮ้ยมึงนัดอะไรกันวะเนี่ย ไอ้ปอนเอาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาก้นพี่ต้องอาก้นแล้วพี่ต้อง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ใจทันปะวะ
พี่ต้องเป็น ไม่ทันไม่ทันพี่ต้องเป็น Play of the Game แล้ว
<laughs> มีเขาคนเข้าไหม
ไม่มีคนเข้าเลย
กำลัง
คนเข้าคือมึงไงวะ
โดนไม่ขี้ตุยหลัง
แล้วคนแขกอะ
ถอยมาเมอร์ซี่
เสียท่าเลย
แม็กคีตัวเดียวเลยตะกี้เนี่ย
กูเก่งขนาดแม่งต้องเปลี่ยนตัวมาเก็บกูกันหมดเลยเหรอวะไอ้เหี้ยทั้งแอดทั้งแมท
ใจ
คีทั้ง
มาใจ
ทหารในสัตว์สามตัว
ไหนพี่อยู่ไหนอะ อยู่ไหนผมอยู่โอ้ย
มึงจะตายบ่อยอย่างนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เลือดมัน 150
พี่ผมไม่ยังไม่ตายผมยืนโอ้โหกูยืนรออยู่ก็
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มันยังไม่
บอก
แล้วมึง
ตาย
อยู่ว่า
มีคนอยู่ข้างหลังมีคนข้างหลัง
แม่งเอ้ย
ก็ร้องตายเลย
ชวาเพียบเพียบชวาเพียบเลย
เฮ้ยมีคนข้างหลังแม็กคีมันมีอันติ แม็กคีมันมีเดดไอ
ไม่ทันแล้วผมอันตีไปแล้วพี่ผมอันตีเอาชีวิตรอดไปแล้ว
เออไม่เป็นไรมึงใช้ไปเลย
พี่เอาคนอื่นแล้วกันผมไม่เอาแล้วผมไม่เอากับพี่แล้ว
ไม่เอากับพี่อ่ะ
ไม่เอา Play of the Game แล้วไง
ทะลึ่ง
ผมแย่
เฮ้ยสาวๆเดินผ่านมาไอ้สัส
ก็เลยพูดว่าอัปปะจะเฮ
เรื่องอะไรวะ <laughs>
<laughs>
เฮ้ยจะตายอยู่แล้วโหแม่งเอ้ย
โอ้ย ไม่
มึงไม่เก่งหรอกไอ้แม็กคีกูรู้มึงไม่เก่งหรอกถ้ามึงเก่งมึงฆ่ากูได้แล้วเพื่อน
คอมเมนต์ปรุช
เฮ้ยสวยโอ้โห เออละลายได้ไหมทั้ง
โอ้โหมันอึดจังวะมันหิว
อืด
เฮ้ยใครมาละลายถังแก๊สวะ
อืดดิเหี้ยมัน
มันหิว
เฮ้ยไอ้
เทงคอลิ
ผู้ชม
บ๊อบไอ้บ๊อบ
ตี้อ่ะ
ไอ้บ๊อบมา
มันหิว
บ๊อบ
มันไม่ได้ฮิวมันเทงคอลีตอม
เกมโฮลิตอมคือการฮิวไง
แปลว่าอะไรกันคอริตอม
โอ้ย
โอ้เมื่อกี้มึงละลายเละเลยนะถ้าไม่เทงคอลีตอมอ่ะ
ถูกต้องเพราะเกมคนใหม่จะกำเนิดขึ้นเลยกูบอกให้
เชี่ยนี่มันมาถึงหน้าบ้านเลยเนี่ย
หน้าบ้านหน้ามองไง
เป็นใคร
หน้าบ้านเลย
เป็นลูกเต้าเหล่าใครวะทำไมมึงกล้าทำอะไรแบบนี้วะ
เป็นลูกใครเหล่าเต้าแล้วมาจากเด้าแดนใด
เด็กคนอื่นเกิดมาร้องอูแวอูแว
เฮ้ย
แล้วเด็กคนนี้
โว้โวเย่เย่
ไอ้เหี้ยหน้าเอาขี้เถ้ายัดปากยุบหาย
โอ้โห
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเด็กรักดนตรีเอาช่วยตัดทำไมวะ
อย่าว่าเด็กเลยวะ
จริงมันไม่สมควรไม่สมควรเกิดมา
เออเหี้ยเด็กนักดนตรีนะเว้ย <laughs> เด็กนักดนตรีคืออะไร
ไม่สมควรอ่ะ
เอาแม่งนี่เหี้ยทหารเออไอ้สัตว์
ไอ้หนูผีอยู่นี่
หลังอ่ะ จงใจเล่นคนนี้ที่มันอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยหนูเนี่ย
เหี้ยนี่
โอ้โห
เอา
ไอ้แม็กเกียร์แน่นไอ้แม็กเกียร์แม่นนะ
ไอ้คีมันอ้อมหลังเปล่า มันฆ่าลิงเราได้อ่ะ
ยังอยู่ข้างหน้าอยู่
อ๋อมันอยู่ตรงโน้นลิงเราแหลมไปเองใช่ไหม
ไอ้ขี้ไหน อ้อมบนเมา
โอ้แอดแม่ง สัตว์พระมันฮิวดีจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเรียดีไน
ไม่แรงหรอก ทำไมมันจะตายแล้วมันไม่ตายวะ
บอลมันเคยชงเพื่อเอาเท่วะ
แต่กูเคยกินกาแฟด้วยนะ
<laughs>
<laughs> อะไรแม็กคีอะไรแม็กคีจะตายแล้ว
เฮ้ยไอ้หนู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 มันเอาผม
เอออินทูเดอะไอริส อินทูเดอะไอริสขอจบวันนี้ก่อนจบวันนี้กูบอกเลยว่าจบอันนี้กูฆ่าพวกมึงแน่
ใส่แว่นแล้วเว้ยใส่แว่นแล้วเรียบร้อย
เอ ออย่าให้ถึงอย่าให้ถึงมือกูอย่าให้ถึงมือกูผู้ชม
<laughs>
คือเกี่ยวอะ
ฮิวไม่ทันเลยอ่ะ เหี้ยเขาตายคาฮิวเลยอ่ะ
พี่ปอนเดินผ่านมา
แม่งมึงกินกาแฟด้วยความหวาเหวป่ะวะ
<laughs>
แล้วมึงเคยอ่ะปัจจาเลเฮ
ไม่เสียชีวิต
ไม่ต้องปรุช
โอ้โห
มันมากันแล้วมันมากันแล้ว
เฮ้ยมาแล้วโอ้ยไฮนูข้างหลังเออ
มันเลยพูดว่าอาจจะไป
เรียบร้อยไฟฟ็อกซี่ไฟฟ็อกซี่
สวยพี่ปอนสวยสวยพี่สวย
โอ้โห
ก็เป็นปรุช
เอ้าไอ้เหี้ยจะตื่นอยู่แล้วนะหน้าเมื่อกี้เนี่ย
แม็กคีมันมายิงทิ้งก่อนนะ
ยิวผมหน่อยครับ
เขาชื่อว่าไฟฟ็อกซี่
ฮิวเลยตายอยู่
พี่ปอนขอไบเบิลหน่อยดิพี่
สาวสาวเดินผ่านมา
ปอนเลยพูดว่าอัปชิบะเฮ
อาจจะไปเ
สาวๆเขาจะว่าไงวะถ้าพูดเงี้ย
เหี้ยอะไรวะ <laughs> สาวๆมันโคตรสมุยสมุย
เธอละโคสะเบยสะเบย เห็นเธอแล้วอยากตามไปเคยเคย
เหี้ย
<laughs>
เพลงคุกคามไหมเนี่ย
มันคุกคามยังไงวะไอ้เหี้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัตว์
<laughs>
ถ้าฟังรู้เรื่องมันก็จะ
เนี่ยเฟรมทวิตแม่งก็จิตตกไอ้สัตว์
เมอร์ซี่ยังไงจ๊ะ
ไปครับหลุดมาอยู่คนเดียวที่รถครับ
บ๊อบเยี่ยมาเยี่ยบ๊อบมาหนีหนี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮียหลบไม่ได้โอ้ย
รถดันมีคนดันฟรีอยู่ อ้อมกูไปแล้ว
ฟรีกูหนีบ๊อบก่อน
บ๊อบไปแล้วบ๊อบไปแล้ว
หุ่นบ๊อบนั้นโคตรสะ
ไอ้ทหารมันดันรถอยู่พี่
อามาดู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 ไซฮุดไซฮุดทุกวัน
บือสะบือ
อามาดูดูดู
ตันมาโอเคจะได้พัสเบิร์ดนะจ๊ะน้องจ๋าจะได้พัสเบิร์ดนะครับ
โออานั้นโคตรสะบือสะบือ
แปลว่าอะไร
โอ้ยชุบไม่ติด
ไกลไปหลุดถอยมาก่อนก็ได้
โอ้ยไฟไหม้ค่ะตัวเองค่ะ
ป้อมยิง ป้อมยิงป้อมยิงอยู่แบบไม่คิดเงิน
ป้อมยิงอะไร
ยิงฟรี
วาย
มันมีแฮมแน่นอนกูบอกเลย
สาวสาวเดินผ่านมา
นั่นไงแฮมแล้ว
เฮ้ยคอนเทสต์ด้วยนะอย่าลืม
เฮ้ยรถขอรถหน่อยขอรถหน่อย
เอาไอ้นั่น <laughs> พุ่งไปไกลเกิน เฮ้ยกูไม่รู้อีไทยนู่นอยู่ไหน
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ
เฮ้ยมันไฮนูน้
ยอ้าว
โถ่เอาแพ้ได้ไงอ่ะ
<laughs> ชนะ
อ๋อ
อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่มันเอ <laughs> มันซีนาย
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้น โด
นี่ไงไฟฟอก
นี่อ้าวโถ่กูนึกว่ากูได้
ช็อตแพ้แหละ
ช็อตแพ้นี่เนี่ยไม่ใช่ว่ะไอ้ช็อตตุยอ่ะช็อตตุยหมดบ้านอ่ะ
ใช่
ช็อตที่ผมบอกว่า มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง <laughs>
อุ้ย
โอ้โห
เอา
เอา ล้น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 ดิปัดล้น
ออกอากาศเนี่ยออกอากาศเขาก็ต้องตื่นเต้นนิด